สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว นี่ ก้อนบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ หลังจากที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับพี่น้อง นี่บาดนี่ สิตกหลายมื้อแล้วบ่ตกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งหลาย ปลาในน้ำในหนองก็เหือดหายลงไปแล้ว มาเถินนี่ครับ ขี้ฟ้ามาแล้วพี่น้องครับ จารย์หลอยอยู่เฮือนละมื้อนี้นะครับ นอนเล่นถ่าฟ้าถ่าฝนอยู่นี่พี่น้องนะครับ สิออกเมือนา กำลังมา ฝนกำลังมา โอ้ แหล่ก่อยต่อยมาแล้วพี่น้องเอ๋ย ตกเถิน ตกเถิน เป็นตาตกอยู่พี่น้องมื้อนี้ เอา ภาวนาให้ฝนตกหน่อยนะครับ ต้นหมอกต้นไม้เหี่ยวเฉาบ่ละ เฮ้อ เฮ้อ มาแล้วพี่น้อง แม่นอีหลีบาดเนี่ย เสียงสังกะสีดังปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไคอยู่ดอกพี่น้อง ฟ้าบ่ฮ้อง ฟ้าบ่เหลื่อม มันตกกะตกมาโลด ไคแน่มื้อนี้ พู้นฟ้าฮ้องอยู่ไกลๆ พุ้น เฮ้อ มาละบาดนี่ มา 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 พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ครับพี่น้องครับ อยู่บ้านจารย์หลอย มาเบิ่งหนองกบ เบิ่งปลา นี่ ปลานิลของเฒ่าแม่ลาวก็เหลือปลาอยู่สี่ตัวห้าตัวพี่น้องครับ ปลานิลน้ำโขง ปลานิลน้ำโขง โอ้ ฝนตกลงมาใส่หนองกบให้จารย์หลอยแหน่ เทิงปลาอยู่น้ำ อยู่นาน้ำนะครับ เบิ่งขี้ฟ้าแหล่มาแล้วครับ แต่ว่าหังบ่ทันตกครับ มีมาบางส่วนปกเป๊กปกเป๊กว่าหั่นนะครับ อ่ะ มาเบิ่งหนองกบครับพี่น้อง แฟนคลับ FC ถามมาว่าหนองกบเป็นจังไดน้อ ว่าซั่นว่า นี่ จากวันนั้นถึงวันนี้ ใช่ละกบข่อย <laughs> เนี่ย กบน้อย กบน้อย เอากบน้อยมาลงครับพี่น้อง ปีกายนี่จารย์หลอยเฮ็ดหนองนี่เอากบใหญ่ แต่ปีนี้เอากบน้อยนะครับเนาะ นี่ครับหนองกบ เกษตรพอเพียงของจารย์หลอยที่บ้านนะครับ อันนี้อยู่กับเฮือน แต่อยู่นาเนี่ย อยู่นาเนี่ยเลี้ยงปลานะครับ นี่ครับกบน้อย อ้าว นั่นไปแล้ว นี่ครับ เอียดเปียดอยู่นี่ครับ ตัวใหญ่เลยนี่ บ่น้อยปานใด ตัวนี้ใหญ่อยู่ เฮ้อ ไปแล้ว เป็นบ่อกบธรรมชาติ แต่ว่าก็เอาพลาสติกนะครับ ปูพื้นเอานะครับ ผู้ใดติดตามจารย์หลอยก็สิเห็นว่ามื้อนั้น ได้ส่ำนี้มื้อนี้ครับพี่น้อง บัดนี้นี่เทิงผักตบ เทิงผักบุ้งนะครับ เทิงผักกระเฉดน้ำนะครับ ผักกระเฉดน้ำก็มาใส่นำนะครับ กบประมาณ 100 กว่าโตพี่น้องนะครับ นี่แหละ อยู่นำหนองกำลังห้าวดงเด้งดงเด้งนะครับ มามื้อแรกก็ตายไปสองสามโตพี่น้อง มื้อนี้ก็เริ่มแข็งแรงเบิดแล้วนะครับ หลังจากผ่านไป 5-6 มื้อพี่น้องครับ บ่ทันพออาทิตย์อยู่ ตัวนี้เปลี่ยนสีแล้วครับ ขาวปนล่อนแล้วตัวนั้นครับ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เบิ่งโตกบ สีขาวๆ นะพี่น้องเห็นบ่ครับ มันมีกบน้อยกบใหญ่ผสมกันนะครับ เกษตรแปะเพิ่นเป็นคนเอาให้มานะครับ สั่งมาจากอำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารนะครับ กบน้อยจารย์หลอยเอามาลงไว้นะครับ กำลังซื่นตัว มื้อนี้คาดว่าฝนสิตกพี่น้องครับ จารย์หลอยก็เลยถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งกันนะสนอกนะครับ <coughs> นะครับ โตกบ มันสิมีน้อยมีใหญ่ผสมกันพี่น้องครับ นะครับ ตัวนี้ก็น้อยครับ นี่ขี่กันอยู่นี่ <laughs> โอ้ย ตกมาเด้อฝนเด้อ อยู่นาก็แห้งแล้งหลายพี่น้องเอ๋ยนะครับ น้ำอยู่ในหนองก็บกลงไปเรื่อยๆ คันแม่นตกมื้อนี้ก็สิดีหลายเติบอยู่ ได้ยินว่าเพิ่นว่าฝนสิตกวันที่ 15 16 ว่าซั่น จักสิแม่นบ่แม่นนี่ครับ ขี้ฟ้าก้อนเดียวนี่ล่ะพี่น้องนะครับ บ่แม่นไปล่ะบ่ เสียงฟ้าฮ้องอยู่ไกลๆ พุ้นพี่น้องนะครับ อ่ะ ภาวนาให้ฝนตกลงมาพี่น้องนะครับ ถ้ามีฝนมีน้ำ ทุกสิ่งทุกอย่างก็สดชื่น เพิ่นว่านะครับ นี่คืออีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ๋ยนะครับ มื้อนี้จารย์หลอยก็เลาะอยู่เฮือนอยู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง หลังจากที่ขึ้นมาแต่อุบลเมื่อวานนี้นะครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเฮือนเบิ่งหนองกบนะครับ แฟนคลับ FC ถามว่าเป็นจั่งใดเนาะหนองกบใหม่จารย์หลอยนะครับ หนองกบน้อยนะครับ เฮ็ดแบบพอเพียงนะครับ พอได้ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมันก็สิใหญ่พอดีพี่น้องนะครับ ช่วงนี้กำลังสิดำนานะครับ ครับว่าเกี่ยวข้าวแล้วนี่ โอ้ย พอดีพี่น้อง ต้มป่นเนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งกับตำบักถั่วเนี่ย โอ้ย สุดยอด นี่ ตอนนี้กำลังส่ำนิ้วก้อยนะครับ ลางโตก็ส่ำโป้มือก็มี ลางโตก็ส่ำเขียดน้อยก็มีนะครับ ผสมกันไปครับ กบ 100 กว่าโตพี่น้อง โอ้ เพิ่นนี่บ่ได้กินอาหารว่าคือจ่อยแต่นี่ <laughs> ไปเร็วขนาดพี่น้อง รัดหลด เอาหัวอาหารปลาดุกครับมาเกือเพิ่นนะครับ อู้ ตัวใหญ่ก็มีพี่น้อง ย่านแต่ตัวใหญ่นี่แหล้วสิกัดตัวน้อยนะครับ พูดอยู่กลางๆ ก่อนนะครับ ธรรมชาติของกบนี่มันสิมักกัดกันพี่น้องนะครับ เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับ ตัวใหญ่กัดตัวน้อย ตัวน้อยก็ต้องหนีตัวใหญ่ให้ได้ จุ้มจิ้มจุ้มจิ้มอยู่นี่นะครับ ถือว่าบ่หลายพี่น้องครับ กบ 100 กว่าตัวถือว่าหน่อยๆหนึ่งนะครับ สำหรับบ่อนี่ก็ถือว่าใหญ่เติบนะครับ มันจั่งบ่แออัดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งบ่เหม็นกุยเหม็นคาวเพิ่นว่านะครับ กะว่าฝนมาจักหน่อย จารย์หลอยน้ำโหงจักหน่อย จารย์หลอยสิเอาผักกะแยงมาเหน็บนะครับ เหน็บนำข้างนี่นะครับ นำหมู่นี่นะครับ นำหัวสิงไคนี่ ผักกะแยง ผักกันจองมาเหน็บสิงามเลยนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับ บริเวณหนองนะครับ แต่ว่าน้ำนี่ก็เริ่มสิใสแล้วนะครับ ใสติ่งดึงแล้ว เพราะว่าเอาผักมาลงเด้ ผักบุ้งกำลังงามนะครับพี่น้องพี่ ผักตบก็เอามาลงเพื่อสิเป็นฮ่มของเพิ่นนะครับ เพราะว่านี่ก็มีสแลนอยู่เทิงนี่ก็มีสแลนอยู่ครับพี่น้องครับนี่ จารย์หลอยมุงไว้ตั้งแต่ปีกายพุ้น มาเถินฝนเอ้ย ตกมาเถิน ให้ต้นไม้ข่อยซื่นข่อยบานแหน่ ลมมาแล้วพี่น้องบัดนี้ แต่ส่วนมากก็ลมมาเนี่ยฝนบ่อยากมาปานใด นี่ครับ หนองกบน้อยๆของจารย์หลอยนะครับ พี่น้อง เฮ็ดไปนะครับ กะซ้ำว่าเฮ็ดเล่นกะแม่นนะครับ เฮ็ดอีหลีกะแม่นพี่น้องเอ้ยนะครับ ยามนั้นพอได้กินได้อยากเพิ่นย้อนอยู่นะครับ อยู่นาเพิ่นก็เลี้ยงปลา ปลูกต้นไม้นะครับ อยู่ในบ้านนี่ก็เลี้ยงกบน้อยครับ มาแล้วบ่ฝนเอ้ย โอ้ ตกให้ได้เถินพ่อเอ้ย สิเป็นเดือนแล้วบ่ทันตกอยู่พี่น้องนะครับ มา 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 ตกลงมา ตกลงมา บรรยากาศเย็นๆนะครับ คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะพี่น้อง ตกอีหลีในแม่ยัง <laughs> เมื่อวานเมื่อก่อนน่ะฮ้อนอ้าวหลายนะครับ มื้อนี้ก็เริ่มสิมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานะครับ สุดยอดอยู่พี่น้อง มื้อนี้เป็นตาตกอยู่ดอก เอ้า ตก ตก สาธุ สาธุ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆเฮือนนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ บ่อปลา บ่อกบจารย์หลอยนะครับ นะ ทางนี้ก็เป็นบ่อปลานิล ปลานิลน้ำโขงนะครับ ยายเพิ่นเอาไว้ขายให้พี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะนะครับ ปลานิลน้ำโขงนี่ก็เนื้อแข็งๆพี่น้องครับ สิบ่คือปลานิลบ่อดินนะครับ ปลานิลน้ำโขงเขาเจ้าสิเลี้ยงใส่กระสังน้ำโขงไว้ มันสิแข็งแรงนะครับ สำหรับปิ้งลาบก้อยได้เบิดนะครับ นี่ปลานิลน้ำโขงเฮานี่นะครับ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ตัวละโลกว่าครับพี่น้อง นะ นี่คือปลานิลน้ำโขง เดี๋ยวเราก็ให้เฒ่าแม่เพิ่นขายนะครับ นะครับ สำหรับต้นไม้ที่ปลูกไว้ครับ ใหญ่โตมโหฬารกันขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ บักฮุ่งต้นนี้ก็สูงแล้วครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ สูงขึ้นมาแล้วนะครับ ข่าติดแล้วนะครับ ยอดผักขาก็กำลังงามครับ ใส่แกงหน่อไม้ นี่ ยอดผักขานี่ ใส่แกงหน่อไม้ ใส่ทอดไข่นะครับ กินกับตำบักหุ่งนี่ก็แซ่บครับ ยอดผักขานี่งามๆ อยู่นาก็มีสี่ต้นนะครับ อยู่ในบ้านจารย์หลอยปลูกไว้แต่ปีกายนี่ก็สองต้นนะครับ ต้นผักขายอดงามๆ เลยครับ ใส่แกงหน่อไม้นี่หอม แต่ว่าคะลำแม่ลูกอ่อนเนี่ยนะครับ ผิดกรรมเพิ่นว่า <laughs> มะขามนี่ก็งามพี่น้องครับ ต้นมะขามนี่ โอ้ย สมบูรณ์ สมบูรณ์นะครับ ยอดกำลังขึ้นมาใหม่ มะขามส้มนะครับ เอาไว้ใส่ต้มเป็ดต้มไก่นะครับ บักม่วงบักเมืองนี่ก็สวยงามนะครับ โอ้ นี่บักม่วงหน่วยนี่ครับพี่น้องครับ มีหน่วย แต่ว่าอาจารย์หลอยจ่งไว้หน่วยหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับ เพราะว่าเอาไว้หลายบ่ได้ครับ เอาไว้หน่วยเดียว เพราะว่าต้นมันน้อยนะครับ หน่วยน้อยมันก็ปิดถิ่มเอานะครับ นี่พี่น้อง ต้นนี้กำลังเป็นดอกอีก ฝนตกใส่ก็สิได้เป็นหมาก ก็สิจ่งไว้อีกหน่วยหนึ่งคือกันครับ ต้นละหน่วยก็พอ มันเป็นบักม่วงสามฤดูนะครับ นี่บักค้อมเด็กน้อยมาขึ้นไปยิงบั้งโป่งครับ บักค้อม บักค้อม ยิงบั้งโป่งปุ๊บปักปุ๊บปัก อันนี้ผักแพวนะครับ กับสะระแหน่ครับพี่น้อง สะระแหน่ผักหอมเสริมนี่นะครับ งาม ผักแพวนะครับ ผักบัวกำลังขึ้นใหม่นะครับ พี่น้อง ผักขม ผักขมนี่เก็บไปลวกกินกับป่นแซ่บครับ ต้นมะม่วงต้นนี้ก็ยอดกำลังขึ้น แมงกัดแล้วนะครับ จารย์หลอยบ่ได้อยากฉีดยาครับพี่น้อง ปล่อยไปเลย ธรรมชาติเลยนะครับ กกลำไยกำลังงาม เลาะเบิ่งสวนในบ้านนี่ละมื้อนี้นะครับ พี่น้อง หาเบิ่งบักมี่บักม่วงนะครับ บรรยากาศงามๆ ถ้าฝนตก ตะลิงปิงนี่ก็สวยแล้วพี่น้อง ตะลิงปิงนะนี่ ต้นหมากตะลิงปิงสูงแล้ว นี่ครับพี่น้อง บักลิ้นฟ้าอาจารย์หลอยสูงท่วมหัวแล้วตอนนี้ ตะกี้มาปลูกต้นน้อยๆ นึงนะครับ แตกออกมาแล้วท่วมหัวแล้วครับ ต้นบักลิ้นฟ้า งามขนาดเลยนะครับ เอา พาเลาะเบิ่งเฮือนเบิ่งซานนี่ล่ะมื้อนี้พี่น้องนะครับ เบิ่งหนองกบ ถ้าฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกก็จังสิออกเมือนานะครับ เลาะบ้านเลาะซองนี่ล่ะมื้อนี้ อากาศเมฆครึ้มนะครับ ลมวีวี ภาวนาให้ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ นี่บักเขียบนี่ก็งามครับ บักเขียบนี่ห้าหกต้นจารย์หลอยอยู่นี่ สวยงามแล้ว ปีหน้าก็จะได้กินหมากว่าซั่นผู้เฒ่าเพิ่นว่า ได้กินบักเขียบสุกแล้วปีหน้านี่พี่น้องเอ๋ย นะครับ มีแต่ต้นงามๆ ใบสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ เอามาฝนมา มาตกบัดเนี่ย จารย์หลอยก็นอนเล่นอยู่เปอยู่อู่นี่แหละพี่น้องครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทักทายนะครับ จารย์หลอยอยู่บ้านนะครับ ช่วงนี้นะครับผมนะ เพิ่นไปเพิ่นมานะครับ แฟนคลับ FC อยากแวะมาเล่นนำจารย์หลอยเชิญนะครับเด้อนะครับ บ้านหนองคูน ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผู้ใดไปไปมา แวะมาเล่นบ้านกุฏิจารย์หลอยนะครับพี่น้อง <laughs> บ้านของโง่เพียงเดียว พ่อใหญ่แหลมเราว่านะครับ เอ้า คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ อยากให้ฝนตกนะครับ ภาวนาฝนตกซอยกันพี่น้องเอ้ย พืชพันธุ์ธัญญาหารปลาปูเฮา พอได้ซื่นได้บานแน่นะครับ คันฝนมานะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า อยู่ดีมีแฮงนะพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ สำบายดีสุขุสุขคน ภาวนาฝนตกซอยกันพี่น้อง สวดสวด